สวัสดีครับอาจารย์ต่ายครับ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์
คือจริงๆแล้วมันเป็น choice ที่ อันนี้แล้วกันอันนี้มันเป็น เขาเรียกว่าเขาทำตามคนใช้ใช่ไหมครับ คือจริงแล้วมันเป็นปัญหาโลกแตกบางคนถามครับไปถามพวกโปร ไปถาม สมมติไปถามพี่ต๋องแล้วกันต๋องเฉยๆพี่ต๋องก็ชอบหัวแข็งก็
ครับ
hard
อืม
เนาะคุณไปถามคนอื่นเช่นชอบหัวนิ่มเขาก็บอกว่าเอาหัวนิ่มแล้วกัน อะไรเงี้ย คือมันไม่มันต้องเป็นเฉพาะตนนะครับฮะ แล้วก็การแทงสนุกอะพอคุณทักษะสูงระดับหนึ่งเนี่ย มันอยู่ที่ feeling แหละ แม้ <laughs> กระทั่งบางคนเนี่ยอย่างผมเนี่ยขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างผมเนี่ยผมไม่ชอบหัวแข็ง คิวพี่ต๋องเนี่ยแทงแตงแตงแตงเนี่ยผมไม่ชอบแทงแล้วผม
อืม
feel มันไม่ได้
ครับ
พี่ต๋องคิวแทงผมกำลังตึบหนึบก็โอ้อะไรอ่ะนิ่มจังเลยเนี่ยสรุปก็คือหนึ่งมันอยู่ที่ feeling ใครชอบแบบไหนแต่ผมจะอธิบายให้ฟังว่า
ครับ
ข้อ เขาเรียกว่า
แตกต่าง
ข้อแตกต่างนะครับและข้อควรระวังก็คือหัวแข็งเนี่ยถ้าคนหัดเล่นใหม่ผมไม่แนะนำไม่ เขาเรียกว่าไม่แนะนำ เพราะหัวแข็งเนี่ยถ้าคุณเกิดไปใช้ชอล์กที่มันติดหัวน้อยฮะหรือชอล์กที่ไม่ค่อยดีฮะโอกาสแทงกระโดดสูงเลยเช่นลูก side ลูกสกรูอะครับ เนาะเพราะหัวมันแข็งธรรมชาติเนี่ยโอกาสที่เกาะความคิดผมนะฮะ
ครับ
มันอาจจะเกาะน้อยนะครับในการหัวนิ่มไปเนี่ย นิ่มไปเวลาคุณแทงไปคุณก็ต้องแต่งไปยิ่งบางคนแทงหน้าเดียวอย่างเงี้ยเข้าใจว่าหน้าเดียวฮะเอานี้โดนตรงหัวลูกขาวตลอดอย่างเงี้ยมันก็ยุบเป็นข้าง คุณต้องใช้กระดาษทรายมาแต่ง อะไรประมาณนั้นฮะโดยผมก็เลยเลือกที่จะเป็น mini hard medium hard อะไรเขาเรียกกันนะฮะ
ครับ
ก็คือไม่แข็งและไม่อ่อนหนึ่งมันยุบสม่ำเสมอสองแล้วมันก็ไม่แข็งฝนแล้วจะสังเกตว่ามันกินชอล์กเยอะนะฮะ แต่ให้ผมแนะนำนะผมให้แนะนำใช้ตรงกลางครับ
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ